ครับ
ค่ะก็วันนี้นะคะก็นำเอกสารของมติปปช.นะคะที่มีมติเป็นที่สุดแล้วว่า ในกรณีที่คุณอัจฉริยะค่ะไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้การสืบนครบาล ในกรณี ช่วยเหลือสว.อุปกิตแล้วก็กลั่นแกล้งโยกย้ายข้าราชการในสังกัดนะคะ ก็ปปช.ค่ะมีมติเป็นที่สุดแล้วนะคะว่าผู้การสืบนครบาลหรือผู้การจ๋อนะคะ ไม่ได้กระทำความผิดตามฟ้องอะค่ะ ค่ะ ก็
จะดำเนินการอะไรยังไงต่อในส่วนของวันนี้ยังไง
ซึ่งในกระบวนการ ของเรา ในคดีปปช.มันสิ้นสุดแล้วอะค่ะก็ถือว่าเป็นที่สุดก็จบอะค่ะ
คือปปช.สั่งยุติเรื่อง
ปปช.สั่งยุติเรื่องเรียบร้อยค่ะ และก็ ต่อมาคุณอัจฉริยะเนี่ยนำสำนวนคดีของจเรตำรวจนะคะ ไปยื่นขออุทธรณ์ให้ตรวจสอบใหม่ซึ่งคณะกรรมการปปช.เนี่ยก็ได้มีการตรวจสอบแล้ว ก็ไม่ได้พบสาระสำคัญที่ทำให้ผลคดีเปลี่ยนแปลงไปอะค่ะ ค่ะ
จเรตำรวจมีการไปตรวจสอบจริงไหมครับ
จะในเรื่องของจเรเนี่ยมันเป็นอีกกรณีหนึ่งนะคะในส่วนของจเรเนี่ยเป็นเรื่องที่อดีตท่านผบ.ตร.เนี่ยสั่งให้มีการ ตรวจสอบกรณีเอกสารของ สารวัตรมณพงษ์หลุดนะคะ ซึ่งจะเป็นคนละกรณีกันนะคะ ค่ะ
ถามอีกเรื่องยังไงเรื่องคดีท่านสสอุปกิต จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของปสแล้วมันคุณธนไปเกี่ยวส่วนไหน
จริงๆแล้วเรื่องคดีสว.อุปกิตก็จะจริงๆแล้วก็จะไม่ได้เกี่ยวกับท่านผู้การสืบนครบาลท่านปัจจุบันนะคะเพราะว่า มา ช่วงจังหวะคาบเกี่ยวพอดีนะคะแต่ว่าก็ พอมาถึงเนี่ยคดีนั้นก็ถูก ไปเป็น อยู่ในอำนาจของบช.ปส.ร่วมกับอัยการสูงสุดนะคะเนื่องจากว่ามันเป็นคดีที่มีการกระทำความผิดระหว่างรัฐต่อรัฐนะคะอัยการสูงสุดก็เป็นหัวหน้าคณะค่ะ
ทราบไหมเห็นว่าตอนแรกคุณอัจฉริยะจะมายื่นเรื่องนี้เหมือนกันแต่ยกเลิกไปครับ ทราบ
อ๋อก็เห็นทราบค่ะเพราะว่า เห็นเขาว่าจะมาร้องทุกข์ผู้การสืบนครบาลเหมือนกันซึ่ง ก็ไม่รู้ว่ามาร้องเรื่องอะไรเพราะว่าจากเนื้อหาที่เห็น เผยแพร่นะคะก็เป็นกรณีเดียวกันกับที่คุณอัจฉริยะเนี่ยไปร้อง ไว้กับ ในคดีแรกอยู่แล้วซึ่งปปช.เนี่ยก็มี มติเป็นที่สุดแล้วค่ะ เป็นกรณีเดียวกัน
ถามนิดฮะในฐานะเป็นทนายท่านผู้การนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในเบื้องต้นศาลอุทธรณ์ไม่ศาล เบื้องต้นศาลชั้นต้นตัดสินยกฟ้องเนี่ยตัวทนายมีความมั่นใจ ในชั้นการต่อสู้ชั้นต่อไปชั้นอุทธรณ์ชั้นฎีกาพยานหลักฐานคือมั่นใจได้แค่ไหน
เดี๋ยวต้องนำเรียนก่อนอย่างนี้นะคะว่าในส่วนของคดีของศาลชั้นต้นหรือคดีดังกล่าวที่ถามถึงเนี่ยค่ะมันเป็นคนละคดีกันกับจเรตำรวจ ซึ่งจริงๆแล้วมันแยกออกจากกัน ซึ่งคำพิพากษานั้นนะคะมันเป็นคำพิพากษาที่เขาพิพากษาจำเลยซึ่งหมายถึงคุณอัจฉริยะนะคะก็ไม่ได้ผูกพันไปทางผู้การส่วน หลักฐานพยานหลักฐาน เราก็มั่นใจว่าเราก็สามารถใช้เป็นในชั้นอุทธรณ์ค่ะ
เดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมหน่อย
ค่ะ
ในส่วนของคดีระหว่างคุณชยะกับการจ่อเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นคดีหมิ่นประมาทหรือไงฮะ
ผู้การจ๋อเป็นโจทก์ฟ้องคุณอัจฉริยะค่ะในข้อหา หมิ่นประมาทโดยการโฆษณาแล้วก็แจ้งความเท็จ
โอเค
ค่ะ
ในส่วนของคดีเนี้ยศาล ยกฟ้องใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ศาลยกฟ้องแต่ในส่วนของปปช.ที่ทนายว่าในเรื่องของ มีมติ
ค่ะเป็นเรื่องที่คุณอัจฉริยะเนี่ยไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้การจ๋อที่ กองบังคับการปปปนะคะปราบปรามทุจริตมิชอบเนี่ย ว่าผู้การสืบนครบาลกระทำความผิดตามมาตรา 157ในกรณีช่วยเหลือสวอุปกิต
เรื่องอะไร นะ
ค่ะและกรณีที่2ทำเอกสารเท็จ โยกย้ายผู้ใต้บังคับบัญชา ก็คือตามข่าวที่ปรากฏไปในสื่อโซเชียลนั่นแหละค่ะซึ่งหมายถึงสารวัตรมานพงศ์แล้วก็ผู้กำกับกฤษณัท ค่ะ
กี่ท่านตอนที่ย้ายกี่ท่าน
ซึ่งคำสั่งที่ย้ายอะค่ะในสืบนครบาลน่าจะย้ายเป็น100ท่านนะคะ
ไม่ใช่หมายถึงว่า มีสารวัตรมานะ1 ใน 100กว่าท่าน
ใช่ค่ะ
เข้าไปอยู่ในนั้นด้วย
ซึ่งการโยกย้ายนั้นมันเป็นวาระการโยกย้ายปกติอยู่แล้วอะค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
เราไม่ได้แต่งตั้งนอกวาระใช่ไหม
ไม่ใช่นอกวาระค่ะเป็นวาระปกติ
วาระประจำปี
ค่ะ
ซึ่งวันนี้ที่มาร้องเนี่ยก็คือ
อ๋อวันนี้ไม่ได้มาร้องค่ะแต่เพียงแต่ว่า
ไม่ได้ร้อง ชี้แจง
วันนี้ไม่ได้เอาเอกสาร คำวินิจฉัยของมติปปช.ค่ะในกรณีที่คุณอัจฉริยะเนี่ยค่ะไปร้องผู้การสืบนครบาล ในทั้งสองประเด็น ค่ะ
มันเป็นที่ที่สุดแล้วมา
ว่ามันเป็นที่ที่สุดแล้วใช่มายื่นให้ผบ.ตร.เพื่อดำเนินการทางกฎหมายต่อไปนะคะ
ยื่นให้ผบตร
ซึ่งหน่วยงานของรัฐทุกหน่วยงานในประเทศไทยนะคะก็การดำเนินการทางกฎหมายเนี่ยก็ต้องอยู่ภายใต้การดำเนินของปปช.อยู่แล้วค่ะ
เพราะเรื่องนี้ ไม่เคยมาถึงผบ.เลยหรือไงฮะไอ้เรื่องมติปปช.เนี่ย
ก็วันนี้ค่ะจะนำมายื่นค่ะ
ปปช.มีมติตั้งแต่เมื่อไหร่
อะไรนะคะ
ปปช.มีมติตั้งแต่เมื่อไหร่
เมื่อเร็วๆนี้ค่ะ สิงหาค่ะ
และหนังสือมันไม่เดินทางมาสตช.เองหรือว่าต้องมีทนาย
คือมันเป็นเรื่องที่คุณอัจฉริยะนะคะ ไปร้อง ท่านผู้การ ก็เลยไม่ได้หนังสือนี้ก็ไม่ได้เลยถูกนำส่งมาผ่าน ท่านผบ.ตร.ค่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องระหว่างคุณอัจฉริยะกับท่านผู้การสืบนครบาลหรือผู้การจ๋อค่ะ ค่ะ
หมายความว่าพอมีมติก็เลยเอาหนังสือเนี่ยมายื่นให้ผู้บังคับบัญชาได้รับทราบว่าเรื่องมันจบไปแล้ว
ก็เลย ใช่ค่ะว่าปปช.มีมติยังไงเพื่อให้ผู้บังคับบัญชาได้ดำเนินการต่อไป
เรื่องจบตั้งแต่สิงหาเลยเหรอครับนี่มันหลายเดือน
ใช่ค่ะ
ไม่แล้วผมสงสัย
หลายเดือนไปเพื่อมายื่น
ว่าทำไมปปช.มีหนังสือไปให้คุณอาชญะคนเดียวและอีกเส้นหนึ่งทำไมไม่มาตร
อันนั้นเป็นระเบียบของปปช.ค่ะซึ่ง มันเป็นระเบียบอะค่ะ ส่วนเอกสารที่เรานำมาเนี่ยก็คือเราก็อยากจะให้ทางผบ.ตร.ได้เห็นนะคะ เพื่อจะได้พิจารณาตามกฎหมายต่อไป ค่ะ ค่ะ
คือผมงงตรงที่ว่าเรื่องนี้มันติดแต่สิงหาแล้วทำไมเพิ่งมายื่นไอ้นี่ถามแบบง่ายๆโง่ๆไม่ทราบจริง
อะไรนะ
เรื่องมันตั้งแต่สิงหาใช่ไหมว่าไม่จบ
ค่ะ
ว่า ปปชไม่ชี้มูลความผิดแล้วทำไมถึงเพิ่งมายื่น
ค่ะ ก็มันเป็นประเด็นทางเรื่องคนละเรื่องกันนะคะหมายถึงว่ามันก็เป็นขบวนการนะคะที่เราดำเนินการ
แล้วการ
มันต้องถามว่าทำไมไม่เรื่องพอเขามีมติว่าไม่มีไม่ต้องมันไม่ชี้มูลความผิดทำไมไม่รีบยื่นตั้งแต่แรกอะไร
อะไรนะคะ
ทำไมไม่รีบยื่นตั้งแต่แรกมันตั้งหลายเดือนแล้ว ถือว่ามันมีกรอบเวลาว่าต้องยื่นภายในอะไรยังไงเมื่อไหร่
มันไม่ได้ไม่มีกรอบเวลาค่ะ
ไม่แล้วคุณได้หนังสือ
แล้วมันจะเป็นต้องยื่นไหมวันนี้
คุณได้หนังสือมาเมื่อไหร่เนี่ย
อะไรนะคะ
แล้วเอกสารของปปช.คุณได้มา
เราไปขอคัดจากปปช.ค่ะเราไปขอผลจากปปช.ค่ะ
คำถามก็
ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยตามปปช.เนี่ยเขาจะไม่เปิดเผยให้กับบุคคลภายนอกนะคะซึ่งเราก็ไม่อยากจะไปก้าวล่วงถึง
โอเค
หมายความว่าเรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องถึงผบ.ตร.ก็ได้
ประเด็นนั้น ใช่ค่ะเรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องถึงผบ.ตร.ก็ได้แต่เพียงแต่ว่าคุณอัจฉริยะเนี่ยกำลังเปิดประเด็นให้มันเกี่ยวโยงกันค่ะก็พูดตามตรงแบบนี้
เราเลยมายื่นให้ผู้โอเคเข้าใจแล้ว
แล้วถ้าเอามายื่นให้ผบ.ตร.ผบ.ตร.จะไปเกี่ยวข้องอะไรด้วยกับมติปปช.
ก็เพราะว่าคุณอัจฉริยะเนี่ยค่ะเขานำสำนวนของจเรตำรวจนะคะ ไปให้คณะกรรมการปปช.วินิจฉัยมันก็เลยเกี่ยวโยงกันนะคะ
งั้น แต่ทางจเรมีคำสั่งมีอะไรอย่างที่มันอยู่แล้วที่พิจารณาใช่ไหมฮะ
ค่ะไม่อันนี้ก็คือน่าจะ
หรืออย่างระหว่างพิจารณา
อยู่ระหว่างพิจารณา
ข้อความหมายถ้าง่ายๆคือต้องการเอาข้อมูลตรงนี้
อันนี้มาเป็นส่วนหนึ่งของ
ไปประกอบให้ทางจเรเขาพิจารณา
การพิจารณาค่ะ ใช่
ว่าไม่เนี่ยปปชยังบอกไม่ผิดเลย
ค่ะค่ะ
โอเคเข้าใจแล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้
สองสาม